วิตปะล่ะ มาหอมเพื่อนบอกอุ๊ย เพื่อนจะหอมจริงหรือเปล่าเพื่อนเราจะหอมจริงหรือเปล่า พี่ฝนสักรูปอะไร ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ตรงนี้ก็สักนะ จริงๆตรงนี้ก็สัก แต่มันไม่เห็นหรอก ขอบคุณนะคะ อย่าท้าผมนะพี่ผมเอาจริง อยากอยากโดนเอาจริงจังเลย อยากโดนเอาจริงจังเลย อยากจังเลย พี่เนี่ยก็เนาะพี่ก็เนาะพี่คิงไลน์นี่ก็เนาะเราด้วยนะเรานี่นะเดี๋ยวเอาไปเอามาเดี๋ยวหนูเขินนะ ขอบคุณนะคะ thank you นะคะ
ที่เธอกำลังจะถามกันด้วยความ
ไม่ท้าผมจูบเลยนะมามามาตอนนี้เลยมา มาตอนนี้เลยมาไม่ชอบอะไรที่เก่งแต่ปากอะ
ว่าฉันจะทนได้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทั้งทั้งที่
ขอบคุณนะคะ
แล้วว่าต้องทำ อย่างไร
กุหลาบกับรูปอะไร ครับพี่ฝนกุหลาบไม่บอกหรอกข้างหลังไม่บอกหรอก
ทนได้ไหมเธออยากรู้ จะถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่มี
โอเคครับ
ถ้าฉันพูดว่าไม่ไหวถ้าเธอไม่ไป
อุ๊ยมีคนจะลวนลาม meeting มีคนจะลวนลามอ่ะ
ถ้าฉันขอเธอให้รักกันเหมือนกัน
ก็ให้จูบไหมล่ะผมเอาจริงนะมา มานี่มา มานี่มา มานี่มาบักหลา ขำค่ะ
แค่รู้สึกผิดใช่ไหมเธอทิ้งฉันไว้โดยไม่ลา
บูลลี่หรอ บูลลี่หรอบูลลี่หรอ ขอบคุณนะคะ thank you นะ บูลลี่หรอนี่เราบูลลี่หรอ นี่เราบูลลี่หรอ
เธอจะทิ้งฉันไปอยู่ดี
ตรงไหน แต่ว่าเก่งแต่ปากนี่บูลลี่หรอ
กันแต่ว่าเธอจะเป็นแค่ตอบแบบไหนเธอก็ไปตอบยังไงฉันก็แพ้
อัศวินสวัสดีครับอัศวินเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ไหนบอกจะโทรมาเอออารมณ์พี่เพิ่งดี อารมณ์พี่เพิ่งดีเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวพี่โทรไป มาแล้ว ขอบคุณค่ะเพื่อน ขอบคุณค่ะ
ถ้าฉันพูดว่าไม่ไหว
จะสองพันแล้ว จะสองพันแล้ว
ถ้าฉันขอเธอให้รักกันเหมือนเก่า อยากรู้ว่าเธอจะทำให้กันไหม ได้โปรดอย่าเอ่ยคำถามที่ไม่ได้มาจากหัวใจ
สวัสดีนะคะ
ผิดใช่ไหมจะทิ้งฉันไว้
ที่เหลือหาเอง อุ๊ย
ฉันรู้เธอมีคนใหม่
จะให้ฉันไปหายังไง ฮะ จะให้ฉันไปหายังไง จะให้ฉันไปหายังไง เห็นฉันไหมฉันนอนอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้ถ่าย ฉันนอนอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทิ้งมันไปอย่างนี้ ฉันรู้เธอมีคนใหม่
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะ ทำไมคนโทรมาเยอะจังเลย โทรมาอีหยังกระดอกกระเดี้ยแท้อ้าย
เธอก็ทิ้งฉันไปอยู่ดี
โทรมาอย่างกระดอกกระเดี้ยแท้อ้าย
ที่รักไม่ต้องทำดีตอนนี้
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะ
จากฉัน
พี่ต้นชาติได้อะไรกินข้าวเย็น ว่าจะโทรหาไอจิววันนี้ก็ไม่ได้โทรหาเลยลืม มัวแต่ มัวแต่อารมณ์น้อยๆอยู่ วันพระก็ไม่ใช่วันพระทำไมอารมณ์น้อยเก่งเก่ง
ฉันก็พร้อมจะรับมือบางวันเธอเรียกฉันพี่ได้เลยน้อง เธอเลยไม่ค่อยเข้าใจก็มาฟ้อง บางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มองตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆเธอเป็นกิ๊กที่ดีตอนที่เธอเกิดจากรู้อะไรเป็นกูแม่ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแรงแรงเป็นแกร็บไป
โอ้
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกัน
ขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่เขาไม่คุยกับฉันเลยนะ พี่เขาส่งอย่างเดียว พี่จ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you พี่ไอ้สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ พี่เขาส่งอย่างเดียว พี่เขาไม่คุยกับฉันเลย เธอ พี่เขาน่าจะไม่ใช่คนไทย ใช่ไหมมอมแมมว่าไหม พี่เขาน่าจะไม่ใช่คนไทย ติด top สิบนั้นเนี่ยไม่ธรรมดา นอนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ นอนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ติด top สิบยังไงอะ อะไรคือติด top สิบ อ๋อ ไอ้ลูกไฟนี่หรอ อ๋อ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  ไอ้ลูกไฟอย่างนี้อันนี้มันก็ขึ้นอยู่แล้วพี่ไอ ไม่รู้ลองถามพี่เขาสิ เออ ถามพี่เขาแล้วพี่เขาไม่ตอบ พี่เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหม พี่ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคะ แบบนี้น่าให้อ้อน ใครอ่ะ สวัสดีนะคะ คนเดินดิน สวัสดีค่ะ สวัสดีอ้าย มีผักอ๋อ เป็นเพียงเธอน่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่อจากที่ภาพ แบบนี้คงอ้อนเก่ง อ้อนไม่เก่ง เป็นคนอ้อนไม่เก่งเจ้าค่ะ มีใครขึ้นไหมพี่ไอ ทำไม จะพากันหนีแล้วหรือ จะพากันหนีจากฉันแล้วหรือ จะพากันหนีจากฉันแล้วหรอ คน ถามซื่อๆเออ เดี๋ยวขอสปีดีดใครเจ้าเด้ ไม่ขอบคุณครับ พี่แจ๊คขอบคุณนะคะ เนี่ยอาแปะวันนี้ค่ะ พี่แจ๊คขอบคุณนะคะ ขยับตูดทีทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เห็นมันอยู่อย่างเงี้ย ตูดหนูใหญ่มากเลยนะจริงๆ ไปละ ไปใส่เพื่อนชื่ออะไรชื่อน้ำฝนครับ เห็นอย่างนี้คือตูดหนูใหญ่มากเลยนะ
มีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดูก็เผื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจตอนนี้คงทำได้
แกงเลีย อ๋อเหรอ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะดีครับผมวันนี้นะครับผม ตูดใหญ่มันดี เออ ตูดใหญ่มันดี เวลาตีมัน เวลาแบบตีมันเปี้ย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 เนี่ยมันดี
ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจแล้วถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบ
พร้อมไหมวันนี้ พากันไปพร้อมอะไร พากันไปพร้อมอย่าง
มันไม่ทราบเลยที่จริงได้คิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นอะไร